โอ้โหโจรก็ยิงอยู่ด้วยครับ มันเป็นอะไรที่โอ้โห สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในArma 3 ALTIS LIFE ครับ ที่ผมอยู่จุดนี้อยู่ตรงนี้ได้ท่ามกลางบริเคดล้อมรอบผมเนี่ยเพราะว่าผมไป <laughs> ชนคนตายครับโดย ไปชนคนตายโดย อุบัติเหตุนะฮะก็เลยอย่างที่เห็น ก็คนที่ผมชนไปก็ผมก็ให้ค่าทำขวัญไปแล้วนะฮะ แล้วก็ผมเองก็ต้องรับตามหน้าที่ครับ ไม่ ความใฝ่ฝันผมอยากเป็นตำรวจ แต่ผมโดนตำรวจจับ ผมไม่อยากเป็นและ ผ่านมาหลายเพลาแล้วซึ่ง อยู่ในคุกเขาน่าจะมี ผัดกะเพรากับชาดำเย็นมาให้ผมสักหนึ่งกล่อง ได้ออกมาจากเจลแล้วฮะแหม่ไม่อยากจะเชื่อ ลุงพี่กับเสื้อเชิ้ตกับกางเกงในตัวโปรดของเขา ไม่นะมันเป็นนาฬิกาดิ้งดิ่งดิ้งดิ่ง ที่ โหดร้ายเหลือเกิน ผมออกมาแล้วผมออกมาจากคุกแล้ว เย่ ผมออกมาจากคุกแล้วนาย นี่คือคนที่ผมชนเขา ขึ้นรถเขาจะชนผมขึ้นรถครับเขาปีนปีน เขาปีนปีนอ้าวให้ไปแล้วโอ้ยจะฮึบฮึบไปแล้วครับ
เดี๋ยวพาไปเขาดิน
เขาดินจริงๆด้วย นั่นเขานั่นดินดินเต็มเลยนี่มันทรายหนูอ้าว
ตรงนี้เป็นที่จัดแสดงโลมาตรงนี้นะฮะ
ที่จะแสดงโลมา เวลาแบบนี้โลมาจะมาเต้นระบำชาวเกาะให้ดูหรือไง
ทุกๆวันเวลาตี 5จะมีนางเงือกมานั่ง ช่วงเช้านางเงือกจะมาที่นี่บ่อยนะ
อ๋อชาวนางเงือก แล้วพระอภัยไม่ว่านะนางเงือกมา
พระอภัยติดผีเสื้อสมุทรอยู่ ก็ต้องรอพระอภัยแอบมาก่อน
<laughs>
ผีเสื้อสมุทรเขาว่านั่นไงเห็นไหมเนี่ยไกลๆเนี่ยปูโผล่อยู่ผีเสื้อสมุทร
แจ้งตำรวจเลยก่อนเนี่ยคนนี้แหละเนี่ย
ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านของพวกฮอบบิท ตอนเช้าเขาจะมาหาฟืนหากับข้าวกิน
เป็นหมูฮอบบิท หาฟืนหากับข้าวกิน
เห็นไหมเนี่ย
ตำรวจดูชื่อเขาไว้นะฮะ
เขาเริ่มเข้านอนแล้วเห็นไหม
ดูชื่อเขาไว้นะครับเนี่ยแหละฮะคนเสพเลย
ข้างหน้านู้น
แหมกินนมเกินขนาด
เขตนี้
เพี้ยน มาบ้านผีสิงกันย้ำเลย
ข้างหน้านั้น สมัยก่อนเป็นบ้านท่านแดคูล่า
ท่านแดคูล่านอสเฟราตู
ดูจากโครงบ้านแล้วแต่อันนี้ท่านแดคูล่าไม่อยู่นะฮะ ไปฮันนีมูนครับ ใช่นะฮะ
อ๋อ คงจะเป็นโชคชะตาเล่นตลกที่ทำให้ผมชนรถเขาแล้วเขาต้องมาพาผมตลอนทัวร์เนี่ย
เป็นแต่ก่อนเป็นที่พักของเงาะป่า
ออกป่า
เขาจะมาพักหลบไม้หลบแก้วหน้ามา ผมเลยทำใจขออนุญาตเอาแก้วชนที่นี่
ผมว่าผมไปดีกว่าขอรถแล้วไปละ ไปแล้ว
เอ้ย No.
No แค่ลองใจเฉยโอเคครับผมได้กดตังค์มา 2,000 จะซื้อชุดใส่ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูชุดกันก่อนดีกว่า มองไม่เห็นเลยโอ้โถ ได้ชุดอะไรเนี่ย โอเคครับ อ่าฮะโอ้โห โอ้โหนี่มันรถหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวครับ แคนอะไรครับ
ครับ แคนอะไรครับแคนที่เป่าวะครับ
เข้าแคนไหม
แล้วมันแคนดนตรีฮะ
เข้าแคนนิดนึงนะครับเข้าไปเที่ยว
อ๋อ
มันแคนเครื่องดนตรี
ผมให้ตังค์500,000
500,000
ว่า
ผมขอไปพิจารณา <laughs> มีการจามใส่หน้าด้วย <laughs> แคนนายเกี่ยวกับอะไรบอกมาอานิโม
ช่วยชีวิตคน
เดี๋ยวมาฟังตรงนี้อยากฟังข้อเสนอตรงนี้มาใกล้ๆก่อน เราต้องไปฟังข้อเสนอนายตรงนี้ อ่ะ
เดี๋ยวครับ
ข้อเสนอว่ามาถ้าข้อเสนอถูกใจ จะพิจารณาเอาบอกมาแคนของเจ้าเป็นแคนอะไร
คือถ้าเข้าแคนนะครับใครก็ได้เรามีเงินเริ่มต้นให้ไปทำชีวิตร่วมกับเราคนละ100,000 บาท
นี่ขายตรงวะเนี่ยขายตรงไม่เอานะไม่ขาย
แต่ก็โชคจะพาไปแบบ
นะ
ขนเพชรอะไรพวกนี้ครับ
ขนเพชร <laughs> ได้ยินไหมเขาขนเพชร มีปืนยอมแล้ว
ก็จะมีปืนมาตัวให้ครับ
แน่ใจไม่เชื่อเอาบอกมาข้อเสนอเรายังฟังไม่จบ
พาให้ครับพี่อยากได้รถอะไรพี่บอกผม
อยากได้รถอยากได้แบงแลมโบกินี่
ได้ ครับแลมโบกินี่60 ล้านครับพี่ไม่มีตังค์ครับ
<laughs> แล้วบอกว่าอยากได้อะไรได้หมดไง ทำไม
งบไม่เกิน500,000พี่
งั้นถ้าแคนเราสุจริตจริงไปคุยกันหน้าโรงพักก่อนเร็ว
ได้ครับ
ไปตำรวจไปโรงพัก ไปโรงพัก คุณตำรวจอ้าว โรงพักปิดปะเนี่ย คุณตำรวจ รถเข้ามารถเข้ามาซ่อนซ่อนซ่อน โอเค มา คุณตำรวจคุณตำรวจผมปรึกษาหน่อยครับคุณตำรวจครับ ผมปรึกษาหน่อยครับคุณตำรวจ
อะไรนะครับ
โอ้ยูนิคอร์นนี่เองคุ้นๆมากไป
อะไรครับ
โอ้เจ้าชื่อได้ เรามีประวัติกันอยู่
อะไรครับ จำชื่อผมได้อะไรครับ
มีคนพยายามจะชวนผมเข้าแก๊งเขาบอกจะพาผมไปขนเพชรแต่ผมยังไม่เข้า
ต้องมีลายเส้น
โอ้
สวัสดีครับลุงพี
โหชื่อคุณ เราไม่ถูกกันนายจับเรามาครั้งก่อนไม่อย่าเข้าใกล้เรา
สวัสดีครับลุงพี ไม่เปล่าเปล่าเปล่าเดี๋ยวผบตรอยากคุยด้วยครับ
เอาผบ.ตร.
เดี๋ยวผบตรอยากคุยด้วยครับ ลุงพีครับเชิญเข้ามากับผมคนเดียวครับ
ครับ อ้าวเดี๋ยวมาแล้วทุกคน
คนอื่นรออยู่หน้าสอนอนะ
ตามมาครับตามมาครับ
เอวมานี่
โชคดีนะฮะ
คุณทำว่าเขาจะทำอะไรผม คุณจะจับไว้ผมเป็นตำรวจปะเนี่ย นี่หรือนี่ว่าเป็นเขาจับไว้ผมเป็นตำรวจภาค2นี่ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าฮะผบ.ตร. สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รู้สึกว่าตั้งแต่คุณมาซีวิเลียนผมแตกตื่นมากเลยคุณ
ผมอยากใช้ชีวิตสันโดษ
คุณรู้ปะเนี่ยพี่เดี๋ยวผมจะบอกแป๊บนึงนะครับช่วงนี้ลุงพีโดนหมายหัวอยู่นะพีไปไหนมาไหนระวังตัวด้วยนะครับเห็นคลิปล่าสุดโดนล่า
ตอนที่สองเดี๋ยวลงตอนที่2รู้สึกโดนล่าไปเก็บลูกพีชแล้วโดนล่าอันนี้ตอนที่3คือถ่ายอยู่ถ่ายตอนที่ผมคุยกับผบ.อยู่ฮะ
เห็นไหมถ้าลุงพีอยากไปทัวร์คุกหรือว่า
อ๋อ
กับพวกเขาเดี๋ยวผมให้เขาพาไป
ก็คุกผมไปทัวร์มาแล้วครับขาดอย่างหนึ่งนะฮะผัดกะเพรากับชาดำเย็นครับ
ลุงพีทำไมมีหมายจับอ่ะ
ฮะ ผมถูกจับไปแล้วนะ
อังเนี่ยหมายจับขึ้นอยู่เนี่ยคุณไปทำอะไรมา ลุงพีไปทำอะไรมา
อ้าว <laughs> งงเลย เดี๋ยวมีการสอบสวนอะไรก่อนไหม
ผบ.มาครับผมขออนุญาตสอบสวนแป๊บนึงก่อน
ได้ครับผบ.ครับ
พี่เดี๋ยวห้องพิเศษเหรอครับผมให้ห้องพิเศษสอบสวนวิวสวยดีครับลุงพี
อ๋อฮะ
เขาโดนจับไปแล้วไม่โดนจับนอกสอง
ทำไมหมายจับลุงพียังค้างอยู่ครับลุงพีทำอะไรมาลุงพีบอกผมก่อนเลย
เดี๋ยวนะคือผมโดนจับไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่าเมื่อตอนช่วง เช้าตรู่เนี่ยในเกมนะเช้าตรู่ในเกมผมเผลอไปชนคนตายชื่อว่าบริดเจต ก็ ผมก็แจ้งตำรวจให้จับตัวผมเอง ไปแจ้งใครก็ไม่รู้ชื่อสักคนหนึ่ง
ทำไมลุงพีคุยกับผมต้องลุกลี้ลุกลนด้วย
อ้าว <laughs> นี่ผมลุกลี้ลุกลน
มากเลยลุงพีคุณอยู่ไม่นิ่งมากเลยอ่ะ
<laughs>
พี่ลุงพีคุยกับผมอย่าเสียงสั่นดิครับ หรือว่ากังวลเรื่องปืนตำรวจผมที่ถืออยู่ลุงพีหมายจับลุงพีรถชนนะครับมันยังไม่หายเลย
ถ้าเพื่อให้มันหายก็ท่านผบ.ก็จับผมก็ได้ครับ
เข้าคุกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ครับท่านผบ.
ยินดีเข้าคุกไหมครับ
ก็ถ้าท่านผบ.ว่าอย่างนั้นผมก็ทำตามที่ท่านผบ.บอก แต่ก็อย่างที่ท่านผบ.บอก
ครับเดี๋ยวลุงพีมองกล้องตรงนั้นหน่อยนี่รายการล้อกันเล่นนะครับเห็นไหมวันไหนเห็นไหม
โอ้ <laughs> มีนี่มีกล้องซ่อนด้วยเหรอ
แคทก็มาเยอะนะครับขอบคุณมากลุงพีขอบคุณที่สนุกครับ
มีกล้องคือคุณผู้ชมครับ คือขณะที่อยู่ในเกมเราโดนจับไล่จับอย่างนี้แล้วก็โดนเค้นความจริงแล้วลองนึกดูว่าในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนจับ จะเป็นยังไง
พี่รอ
เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆทุกคนนะครับการที่เราจะทำอะไรควรคิดไตร่ตรองก่อนนะฮะ
ผมชื่อแบงค์นะครับตามมา
ครับผม
ลุงพี่ตามผมมาครับ ไอ้นี่ใครเนี่ย
ครับมาลานสทครับ
เจ็ดคือใคร
อันนี้ผู้ติดตามผมครับเขาเป็นคนติดตามผมเขาช่วยชีวิตผมไว้คนนี้แหละที่ผมชนเขา
สนมาได้ไงครับผม
อ้าว
มาคนเดียว
อ้าว
เจ็ดไปไหนเข้ามาได้ไงนอนลง พีพาเพื่อนมาซวยแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เขา
ดูกล้องเห็นกล้องไหมรายการเราก็เล่นเห็นไหมครับ
ผมผิดเองครับผมผิดเอง ผิดเองครับ
โอ้โห หลายกระทงเหลือเกิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับปาเดี๋ยวไม่ได้เล่นนาทีไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในที่สุดผมก็ความฝันเป็นจริงครับ
เตรียมร่มชูชีพด้วยนะครับผมร่มชูชีพร่มชูชีพลุงพี
อ่ะ เอายังไงครับร่มชูชีพ
ชีพด้วยครับผม
กดยังไงครับร่มชูชีพ มีการร่มชูชีพนะฮะ Stable Parachute รู้สึกว่า ทางตำรวจเขา บอกว่าให้ใส่กระเป๋าไว้ เราห่างจากตัวเมืองมา116กิโลเมตรครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่า ตำรวจจะพาผมไปไหนแต่ที่รู้เขาบอกว่าเขาจะพาผมไปเขตของผืนป่าเฮโรอีนซึ่งเรามาดูกันว่าการทำ ค้าเฮโรอีนผิดกฎหมายแล้วก็จะถูกการปฏิบัติจัดการยังไงกับโจรนะครับ
ลุงพีใส่
เกมนี้ถือว่าเป็นเกม
ออก
simulator อย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราได้รู้วิธีการเล่นเป็นทั้งตำรวจแล้วก็โจรให้เรารู้ว่าทำอะไรยังไงนะอะไรผิดกฎหมายแล้วก็จะโดนอะไรยังไงตาม กฎหมายนะครับ ก็เป็นบทเรียนเป็นเกมศึกษาได้ดีทีเดียวเลยนะ จริงๆในที่สุดก็ลงมาถึงที่แล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีฮอ 2-3 ลำโอ้ยหมอกลงสวยมากเลย โอเคครับเราลงออกมาแล้วนะฮะ ออกมาแล้วครับ unit นิกกี้กับยูนิคอร์นนะฮะ มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาจริงๆ ไปครับไปครับเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว โอ้โหอย่างกับหนังจริงๆ เฮ้ยนั่นใครนั่นใครยืนอยู่ ดูจากตรงนี้รู้สึกว่า <laughs> ยืน อะไรเอ่ย อ๋อค้ายานะฮะ แถวนี้เป็นแหล่งค้ายานะครับ ซึ่งการค้ายาเนี่ยผิดกฎหมายแล้วก็ถึงจะทำกำไรได้มหาศาลแต่ก็ผลตามมานี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ ครับผมครับผม รู้สึกว่าทางตำรวจเขาบอกว่า เจอตำรวจนะฮะเฮ้ยเจอคนไม่ใช่เจอตำรวจ เจอคนเจอคนนะเจอคน เขากำลังจะไปจับผู้ร้ายที่มาลักลอบค้าเฮโรอีนนะฮะ ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตได้คือผมกำลัง ดู การจับกุมของ
พีระวังพี
ตำรวจนะฮะ ไม่รู้ละผมวิ่งมาทางนี้นะครับมากับนิกกี้นะฮะ
โดนที่สามครับผม
มีการพูดว่าเห็นคนร้ายไหมตอบเปลี่ยนด้วย เปลี่ยน อยู่ทราอาร์มนะครับ เจอ ผู้ก่อการร้ายนะฮะ
นี่ครับ อันนี้คือผู้ก่อการร้าย
นี่คือผู้ก่อการร้ายนะครับ อ๋อนี่ผมใส่ชุดเหมือนผู้ก่อการร้ายเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหอะไรจะฟุกขนาดนั้น นี่ก็สภาพของผู้ก่อการร้ายนะครับที่มาค้ายา วิ่งตามต่อไปครับ โอ้ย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 เหมือนได้ยินเสียงแอร์เรย์ของกระสุนครับผ่านหูผมไปฟู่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  คุณผู้ชมครับมันตึงเครียดเหมือนกันนะฮะมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าคือคุณเหมือนอยู่สถานการณ์นั้นจริงๆอะนะ โอ้โหนี่ อะไรจะขนาดนั้น อ๋อให้ฮอมารับแล้วนะฮะ โอ้ทำอย่างกับอยู่ในหนังจริงๆเลยเนี่ย สุดยอด หน่วยคอมมานโดชัดๆมีการเปิดกล้องอินฟราเรดดูนะฮะ ได้เวลาขึ้นนะครับขึ้นนะครับ ขึ้นฮอขึ้นฮอครับขึ้นฮอโอ้โหเฮ้ยอ้าวผมบังคับปืนแล้วก็วันนี้ก็คงจะจบเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งครับ part ต่อไปเราคงจะได้ทำงานอาชีพอย่างสุจริตกันสักทีรับรองว่าลุงพีคงไม่ทำอะไรอย่างที่คุณตำรวจได้บอกแน่นอนครับโอเคนะวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับกับ Arma 3 ALTIS LIFE และอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยในเกมนี้นี่ก็โหอยากจะบอกได้เลยว่าเป็นเกมเสมือนจริงให้เราได้เรียนรู้ฮะอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮอตกอะเฮ้ย ฮอตกอะ โอเคครับโอเคครับโอ้โหก่อนที่เราจะจากกันไปก็จะได้กระโดดร่มแล้วนะครับ
โดดครับโดดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาโดดแล้วนะครับ
โดด
ไปแล้วครับ โอ้โห ผมไปแล้ว ผมโดดไปแล้ว ผมโดดไปแล้วผมโดดร่มไปแล้วฮะ ผมโดดไปแล้วครับไม่น่าเชื่อโอ้โห ว้าวไม่น่าเชื่อต้องเชื่อครับผมโดดร่มกับคุณตำรวจตำรวจอย่าชนอย่าล่มเดี๋ยวชนกัน โอ้โหข้างล่างนี่หมอกลงหนามากครับผมเราไม่เห็นเลยว่าข้างล่างนี้เป็นยังไงบ้างแต่ที่รู้คือผมโดดร่มลงมาแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวล่มชนกันเดี๋ยวล่มชนกันซวยฮะ ห่าง118 18 กิโลเมตรโอ้ย ถึงแล้วครับ โอ้ไม่อยากเชื่อฮะ นี่ผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ตำรวจถูกฆ่าตายครับ
เอารถมารับเร็วไอ้ลุงพี่ขอตั้ง
โอ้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 ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้
โอ้โหเขายิง กันแล้ว
ขึ้นรถไปเลยครับขึ้นรถไปเลยครับขึ้นรถไปเลย
ขึ้นรถแล้วฮะขึ้นรถแล้วฮะ
ไปส่งสอนอไปส่งสอนอ
ไปสอนอ
สอนอเลยสอนอเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหคุณครับ ต้องรีบไปฮะ โอ้โหโจรก็ยิงอยู่ด้วยครับ
ในป่าครับพี่
มันเป็นอะไรที่โอ้โห โอ้โห โอ้โหเราโดนไล่ล่าครับคุณ เราโดนไล่ล่า มันอะไรจะขนาดนั้นยิ่งกว่าหนังซีรีส์ซะอีกโอ้โหฝั่งนู้นก็ยิงนี่มันสงครามกลางเมือง ตายแล้วฮะ เขตนี้เป็นเขตไอ้นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ถึงแล้วฮะถึงแล้วฮะลงแล้วฮะลงแล้วครับลงแล้วฮะลงแล้วฮะ ลงแล้วฮะทำไมต่อครับ
ครับผมได้ครับมีตำรวจเสียชีวิตเพราะพาลุงพีเที่ยวไป3 นายนะครับ
ฮะ เดี๋ยวนะฮะแล้วตำรวจ
นายครับที่เขา protect ลุงพีออกมาได้เนี่ย
3 คนนั้นอยู่ไหนครับ
ตายแล้วครับรอเกิดอยู่ครับนะครับอยู่ด้านหลังนี่ครับเนี่ยครับอุลตร้าแมนนี่ครับเห็นไหมครับชุดธรรมดาสีฟ้าเนี่ย ตำรวจใส่ชุดสีนี้แสดงเพิ่งตายเกิดมาครับ
โอ้ โอ้ไม่ อุลตร้าแมน อุลตร้า ผมไม่รู้ทำยังไงดี มันเป็นความผิดของผมเอาชีวิตผมไปเอาชีวิตผมไป เขาจะทำอะไรผมอะ
ถ้าไงก็จากตัวแทนผู้เล่นนะครับอันนี้คือผู้คุมกฎในเซิร์ฟเวอร์นะครับอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับลุงพีครับ
โอ้โหตาเบ๊ะ
ครับขอบคุณมากครับแยกย้ายไปเลย
โอ้มีการตะเบ๊ะด้วยอ่ะ